สวัสดีครับทุกคนนี่ครับวันนี้ก็จะมาเปรียบเทียบนะครับ ให้ดู ผิวของลูกมะกรูดนะครับ กับ ส้มคางคกนะครับ ผิวของส้มคางคกหรือว่าส้มอัมพวาเนาะ นี่ครับ ไอ้ที่ลูกกลมๆนะครับ แบบนี้ก็เป็นเสาวรสเนาะเป็น ผิวเกลี้ยงนะครับ ผิวกลมเกลี้ยงเนาะผิวเกลี้ยงนะครับ ทีนี้มาดูนะครับนี่ครับ ส้มอัมพวากับ มะกรูดนะครับนี่ครับมะกรูดก็คือจะเป็นสีเขียวๆเนาะผิวจะขรุขระนะครับ แต่จริงๆแล้วก็คือมันมีศิลปะนะครับ ความสวยงามอยู่ในตัวเนาะ ผิวขรุขระก็จริงนะครับที่มีความสวยงามอยู่เนาะ สีเขียวเนาะนี่ครับก็ส้มคางคกก็คือผิวจะ ขรุขระเหมือนกันนะครับ แต่ว่า มะกรูดนะครับ ผิวจะขรุขระแบบหยาบกว่าเนาะ แต่ว่าส้มอัมพวาก็คือแบบไม่หยาบมากนะครับนี่ครับ นี่ครับผิวของ ส้มอัมพวากับมะกรูดครับมาเทียบให้ดูเนาะ นี่ครับ